สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Dead Frontier Guide Survival Series สังเกตได้จากคลิปที่แล้วผมจะแค่เลเวล7แต่กลับมาอีกทีคือเลเวล14ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ผมไม่ได้เล่นทุกวันนะปกติผมจะกลับไปเล่นตัวหลักเพื่อหาเงินก่อน <laughs> โอ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น อ๋ออยู่ๆมันก็มีการ reload เกิดขึ้นครับ คือ รอบนี้ผมจะมา แนะนำว่าไอ้ของพวกเนี้ยเท่าที่เห็นมันจะไม่ใช่ของที่หาได้จากเมืองแรกนะผมไปเขตเขียวมา คือวันนี้ผมลองไปเดินสำรวจในเขตเขียวดูแล้วก็ปั๊มเวลมันจะได้เวล14ตอนนี้ผมใส่ได้ Fire Axe มาด้วย แล้วก็นี่เป็นของ Master Craft ครับเห็นป่ะมันจะมีบวกบอกด้วย คือบวกความแม่นยำ7กับ critical บวกถึง5แล้วผมเก็บเกาะให้1ตัวสีแดงนะ นี่ไง ไม่ซ่อมดีกว่าเพราะผมจะย่อยยัดไปเลยดีกว่า เอ๊ะไม่ ลืมสาธิตการซ่อมเลยก็ได้ นี่ครับ ผมเล่นเป็น engineer มันก็เลยสามารถซ่อมเกาะได้จะมี skill คือลากมาใส่เลยมันก็จะซ่อมให้เรียบร้อยสังเกตตรงนี้ นะ แต่เวลาเราซ่อมแล้วเราจะหิวนะ คือมันจะลด เรียกว่าอะไรนะค่าความหิวเรามันจะลดลงไป 10% ครับหลังจากซ่อมเกาะตัว นอกจากนั้นผมไปยังได้ด้วย MP5 แต่ผมจะไม่ใช้ปืนกระบอกนี้ เพราะผมจะไม่เล่นปืนกล บอกไว้ก่อนว่าไอ้นี่มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายครับสำหรับเกมนี้นะ ได้ Combat Knife 1อันแล้วก็เลเซอร์ มันคือมีดโกนแห่งทวยเทพนั่นเอง อันนี้เป็นอาวุธเลเวล30นะครับ มันจะมีความรุนแรงเท่ากับ Fire Axe นี่แหละแต่มันจะตีเร็วกว่า คือผมก็จะใช้ตอนเลเวลสูงขึ้นไปอีกหน่อยแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้หรอกครับ เนื่องจากเมืองแรกของที่นี่มันจะขายกันค่อนข้างแพง ของพวกนี้จะขายแพงคือผมไปเก็บมาขายนี่แหละ ตอนนี้ผมมีเงินสะสมอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ดูหน่อย6,000ละ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าขายแล้วมันจะได้เท่าไหร่ มี quest ใหม่มาด้วยก็จะเอาดีไหมนะ search โอเคเดี๋ยวไปทำแล้วกัน เอาละมาดูกันราคาในตลาด อะไรนะ ไปโอ้ 3,000 เลยเหรอ 3,995 อะไรเนี่ย โอ้ 1,500 เหรอ โอเคพอมั้งไม่ต้องกินทั้งหมดได้ ขอบโอ้ย อะไรเนี่ย โอเคไอ้เดี๋ยวไปย่อยยับแล้วกัน เดี๋ยวไปดูตรง พวก medical ไอยาพารานี่คือแอนติไบโอติกนะ ขายโอ้400ใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมนี่มันขายถูกกว่าล่ะ399โอเคงั้นผมก็จะใจดีขายถูกๆให้แล้วกันเพราะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าไม่โดนตีเลย ก็9 มม.รู้สึกมันจะเยอะเกินไปแฮะเดี๋ยวผมก็ต้องขายทิ้งเหมือนกัน เท่าไหร่นะ3,900โอเคเราขายสัก 3,500 เพราะเราจะไปต้องใช้เงิน ไอ้นี่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 1,500 ใช่ไหม เอาเลย 1,400 เกาะกีฬาตัวนี้ ถ้าย่อยยักษ์จะมีเท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจนะไว้ก่อน ไอ้นี่เราจะขายแค่ เดี๋ยวนะคนที่เมืองนี้ไม่ค่อยมีเงินซื้อจริงนะก็320โอเค ตอนนี้ผมสามารถ ขาย skill ตัวเองได้แล้วนะคือที่เนี่ยแล้วก็ตั้งราคา มันจะให้ตั้งราคาแต่ตอนนี้ผมจะไม่ขายเพราะถ้าขายเราจะหิวกลางทาง ถ้ามีคนมาซ่อมกับเราเราจะหิวกลางทางมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะงั้นผมจะยังไม่ขาย จนกว่าจะเวล45เลย อันนี้มันดีกว่าก็เอา350 โอ้กระสุนที่ผมเก็บมาได้เดี๋ยวขอเช็คราคาหน่อยนะกัน ตอนนี้ผมใส่ไรเฟิลชนิดนี้ได้แต่ ยังไม่มี ต้องการแบบ MC ที่ถูกที่สุดบวกอะไรบ้าง บวกความแม่นยำกัน 4,800เลย อู้มือเลยล่ะ บวกอะไรเนี่ย เข้า สอง แพงเกินไปแล้ว โอ้โหเป็นแสนเลยเนี่ยปืนกระบอกนี้มัน ถ้าไปย่อยย้ายไปได้แค่800เองนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเช็คไฟแอปก่อนแล้วกัน3,000 ไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้แล้วกันแทนอาจจะผมจะเป็นต้องใช้ของบวก งั้นก็ พวกอาหารสินะ อะไรเนี่ย อาหารพวกนี้ถ้าเอาไปปรุงแล้วมันจะเห็นสองแถบใช่ไหมครับคือถ้าเอาไปปรุงแล้วมันจะเพิ่มค่าความหิวอีก คือสามารถกินกระป๋องนี้ก็อิ่มได้อะไรประมาณนั้นนะ ปกติกินเข้าไปได้แค่12แต่ถ้าเอาไปปรุงแล้วจะได้36โอ้ถ้าปรุงแล้วแพงขึ้นนี่ ดูสิ โอ้ราคาปกติเขาขายกันที่300นี่อะไรเนี่ย ง่ายๆเลย อะไรนะ ปีก็เลยจบ อ่ะใช่จริงๆด้วย900อุ้ย โกหกนะ900เหรอ เอาจริงดิ โอ้ของแพงนะเนี่ย โอเคงั้นผมก็จะขายไอ้นี่จะเก็บไปกินแล้วกันมันถูก <laughs> แยกไปแล้วฮะ งั้นก็ ไหนๆก็ใจบุญแล้วเอาเลย800ฮ่า <laughs> เอาจริงๆแล้วสำหรับผมมันหาไม่ยากนะของพวกนี้ แต่สำหรับคนที่อยู่เมืองแรกจะลำบากหน่อยมันไม่ใช่ของที่จะหาได้แถวนี้ นะโละ9มาก่อนที่แรกผมจะเก็บไปขายตอนไปอยู่ที่ด็อก แต่มันจะเต็มช่องเปล่าๆเพราะงั้นผมก็จะ ขายถูกๆไปเลยแล้วกัน จริงด้วย MP5 เนี่ย ใช้กับ9 มม.นะใช้กับ9 มม.เช็คหน่อยสิ กล่องละ350เราจะขายถูกกว่า ก็350เราขาย320เอาไปเลยทุกราคา ไอ้ครึ่งกล่องนี่ก็ ถือว่าเป็นกำไรผู้ซื้อไปแล้วกันให้150ลืมบอกไปว่าปืนกระบอกนี้ ผมพกไว้งั้นแหละ ยิงมั่งเป็นบางครั้งแต่จริงๆไม่ค่อยได้ยิงหรอก เอาละต่อไปจะเป็นการแนะนำว่าการปรุงอาหารไง ยังไม่ได้ทำให้ดูเลย นี่คือแต่ว่าเวลาเราขาย skill อ่ะมันจะขึ้นมาในแนวนี้คือให้เรากดหาเลือกอะไรแบบนี้ นี่คือการ skill ทำอาหารนะ อันนี้ skill รักษาของหมอ อันนี้ repair ของ engineer คือถ้าเราขายมันก็จะมาขึ้นหน้าเนี้ย เนี่ย คือเวลาจะซ่อมก็เอาไปซ่อมอย่างนี้ได้เลยแต่ไอ้ขึ้นแดงๆนี่ก็คือเราซ่อมไปแล้ว จริงด้วยสิเดี๋ยวผมดู sport armor ก่อนดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำอะไรเนี่ยอ๋อจะปรุงอาหารนี่เอง ปรุงไว้สักอัน ไหนนะ มันใช้ skill เท่าไหร่ สังเกตนะครับคือบรรทัดล่างสุดของมันเนี่ยจะบอกว่าต้องใช้ความสามารถของเชฟเลเวล15เพราะงั้นก็เลเวล15แชร์ เรียบร้อยเห็นปะจะขึ้นเป็น36แล้ว ประมาณว่ากินทีเดียวอิ่มแต่ตอนนี้ผมจะยังไม่กินมัน เดี๋ยวไอ้ที่มันหิวๆนี่เดี๋ยวจะออกไปหาเก็บกินข้างนอกก็ได้ <laughs> เก็บของตกกินก็ได้นะเกมเนี้ยวันนี้ต้องห่วงเรื่องเชื้อโรคเลย กระสุนนี่เดี๋ยวผมจะเอาติดตัวไปไว้ใช้แล้วกัน เดี๋ยวจะซื้อ SL8 มาใส่ มีคนซื้อของได้ใครซื้ออะไรไป ขายออกทันทีเลยเนี่ย มา ขายดีจริง งั้นช่างมันเถอะ sport armor ผมจะเอาไปย่อยยัดเลย บ๊ายบาย combat knife ไม่น่าเก็บมาเลยลกกระเป๋าจัง เย้ ติ้ง ผมเก็บไอ้ได้แล้ว bubble hat แต่ก็นะ แนะนำว่าจริงๆอ่ะถ้าจะไปตัวเปล่าเลยก็ได้แค่ผ้าทงๆไปเลยใส่แต่เกาะไปอย่างเดียว เวลาเจอเสื้อผ้าก็เก็บกลับมา จริงด้วยสิ มันจะมีเว็บที่ผมแปะไว้ใต้คลิปคือเอาไว้ดูโปรไฟล์ผมนะ สามารถเช็คได้นะเดี๋ยวนะ นี่ไง มันจะมาที่หน้านี้ มันจะบอกหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวผม โอ้ยกำลังหิว หิวแล้ว 73% ต้องกินในนั้นแล้วล่ะ ดูตรงนี้ นี่คือ total EXP คือ EXP ทั้งหมดที่ผมเก็บได้ตั้งแต่เล่นมาWeekly TS นี่มันหมายถึงว่า Top Survival TS อะย่อมาจาก Top Survival ก็คือ สัปดาห์นี้ผมเก็บได้ขนาดนี้ 47,000 47,274 EXP ส่วนอันนี้คือ EXP หลังจากตาย คือให้สังเกตจากตรงนี้ครับ EXP หลังจากตายเนี่ยกับ total EXP ถ้ามันเท่ากันคือผมยังไม่ตาย ตัว all time เนี่ย นี่คือจะเป็นแบบว่า top survival ของผมคือตลอดเวลา ถ้าผมตายตอนไหนมันจะหยุดอยู่ที่ตรงนั้น <laughs> มันจะไม่เท่ากับตัวนี้ไง ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่นี้มันจะหยุดอยู่แค่ตรงที่ผมตาย เอาละ กลับไป อ๋อตอนนี้คือ status ของผม นี่คือของที่บวกขึ้นมาแล้ว แต้มที่มีทั้งหมดตอนนี้ โอเค กลับไปที่เว็บเดิมมัน หน้าเกม ได้มา2,000ใช่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้ผมว่าจะ จริงด้วยเดี๋ยวจะขายไฟอันเก่านี่นะ มันขายกัน1,600กันผมขาย1,500แล้วกันเดี๋ยวจะไปซื้อไฟอันใหม่มา ผมต้องการของบวกเพราะมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้น1,600เอ้ยลืมถอดนี่นะโอ้ กำ มีคนซื้อของไปสองอย่างไม่รู้ว่าซื้ออะไรไป นี่ผมเปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ ไม่ต้องไปใช้เขาเสียงมาจากไหน 1,500โอเค เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไฟมันเท่าไหร่นะ 3,000 ใช่ไหม จริงด้วยสิ เดี๋ยวก่อนนะเช็คก่อน อะไรนะ นี่คือเกราะที่ผมจะใส่เมื่อไปถึงที่ด็อก ที่นี่มันจะขายแพงมากเลย โอ้เป็นสีเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะไปดูที่ด็อกมันจะราคาจะถูกกว่านี้ แต่ที่ฟอร์ดราคามันจะถูกจน น่าจะเอาไปย่อยยัดเลยแหละ แต่ดีๆมันแพงมากทั้งที่มันไม่ใช่เกาะคาร์เทอร์มิเนเตอร์แต่มันขายกันเป็นแสน บ้าไปแล้ว ที่ผมพูดถึงคลาส Exterminator ก็คือ อะไรนะ ไม่ใช่ ถูกไหม Exterminator นี่คือเกาะคลาส Exterminator มันจะเป็นแบบเกาะตัวใหญ่ เกาะพวกนี้จะใส่ทั้งตัวนะครับมันไม่ใช่แค่เกาะใส่แค่ช่วงบนเหมือนเกาะเมื่อกี้ นี่เป็น status มันโอ้เห็นป่ะ 70,000ทำไมเกาะ A class Exterminator มันขายถูกกว่าล่ะ อะไรเนี่ย ที่ผมจะใช้เกาะสาย Exterminator Mace นี่ก็คือมันจะ request strength ถ้าเป็น สายหนึ่งก็คือ reactive เกาะพวกนี้จะกันมากกว่าครับแต่มันจะ request strength สูงมากเห็นปะ request 90ผมจะใส่ไม่ได้ แต่เกาะพวกนี้จะกันเยอะมากอย่าง damage อ่ะมันกันให้ 70% นะ แต่ถ้าเป็นเกาะ ค่าแบบเดียวกันเนี่ยแต่มีต่อท้ายด้วย XT ตัวนั้นจะแพงขึ้นไปอีก10 เท่าเลยราคามัน แล้วมันก็จะกันให้ 85% คือถึงจะโดนบอสตบก็ยังเดินสบายสบายชิวๆไม่รู้ร้อนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยอ่ะ แต่เกาะพวกนั้นมันจะกันได้ประมาณ 2-3 ทีครับเพราะเกาะมันจะพังก่อน <laughs> พอเกาะพังแล้วทีนี้แหละเนื้อแน่ โอเคจะไปที่ไฟล์แอปใช่ไหมงั้นเดี๋ยวก่อน บอกใครออกโอเค ออฟไป คือผมแนะนำว่าให้ล้างไปเรื่อยครับเพราะเวลาคนมาซื้ออะไรเราจะได้รู้ เผื่อมีการส่งของให้เพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาแสดงให้ดู ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่เนี่ย ใช้ไฟแอป ก็ เท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมมีเงินประมาณ10,000เลยใช่ไหมเนี่ยลองดูสิ นี่ไงมีเงินถึง10,000แล้วเห็นไหม หาแค่2 วันเองนะเนี่ย เมื่อกี้ไฟแอปเท่าไหร่ไม่แน่ใจงั้นก็เบิกมาสัก5,000เลยครับมา โอ้โห โอ้ของขายออกขายดีมาก นั่นไง antibiotic ขายออกแล้ว <laughs> ขายออกเป็นพวนเลย เราก็ยังรวยอยู่ เอาละถ้ามันเหลือผมจะหาพวกอาวุธดีๆมาใส่เพิ่มจริงด้วยดิเมื่อกี้จะซื้อ SL แบบด้วยนี่นะนั่นก็ซื้อมาเลยแล้วกัน อะไรนะ นะผิดเหรอ ยังไงล่ะ อ๋อ นั่นไป 2,000ไอ้ก็จะเรียก2,000เมื่อกี้ที่เล็งไว้อยู่ไหนบ้าง นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ใช่คีเหรอบ้าจริง จะเป็นการคิดเข้าเพิ่ม จะได้ reload เพิ่มก็ดีเหมือนกัน คือตอนนี้ผมต้องการ reload กับ critical นะดูหน่อย ไอ้ยะ1,000แค่นี้ที่แบบว่า จริงแค่ นี้ก็จะแพงไป ไอเดีย มันสอง โอ้ยทางเถอะงั้นก็เอานี้ก็ได้ มา เดี๋ยวไปซื้อใหม่ตอนอยู่ dock แล้วกันที่ dock มันจะเก็บของแล้วมันจะได้แพงขึ้นอีก ยังอะไรนะSL มีเงินพอซื้อถึงแค่ไหนเนี่ย 2,000 เอง <laughs> เราใช้ของกากๆอ่ะ จะมี MC ด้วย คือ MC มันก็ได้นะแต่มันต้องเอาเงินไปทำที่บอกนะผมจะไปดูที่ด็อกอีกที เพราะงั้นตอนนี้ใช้ไปก่อน แล้วค่อยขายทิ้ง โอเค จริงด้วย M79 ไม่จริงผมเอาไปถึง ที่40แล้วก็ ไอ้นี่เลยแรง แพงด้วย อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ เดี๋ยวไปดูที่ด็อกแล้วกันงั้นดู M79 กัน <laughs> ตังค์ไม่พอ โอ้ 1,500 เลยล่ะ ปัญหามาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ปืนไม่แพงเท่าไหร่ เอ๊ะ นี่ครับปัญหาอยู่ที่กระสุนมัน ดูราคากระสุนมัน แพงกว่าปืนอีก แค่200 นัด บ้าไปแล้วแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเก็บของในเขตเขียวมาขายเดี๋ยวก็รวย โอ้ แต่ตอนนี้บอกตรงผมยังไม่มีอาวุธสำหรับเคลียร์ผีเป็นฝูงเลย คือไอ้นี่ก็คือเอาไว้ยิงแบบแรงๆแค่นั้นเอง แล้วก็ ใส่ไปสักหน่อยเอามา นี่ อ่าฮะ เอาละ ส่วนไอ้นี่ใส่ไปเนี่ย มันไม่ค่อยได้ใช้งั้นก็ ไม่ดีกว่า คือเอาติดตัวไปด้วยคือผมจะพกอาวุธประมาณนี้คือสามจะพกอาวุธแบบว่าที่ใช้ก็คือ สี่อย่าง ไอ้นี่มันมี MC ก็เลยต้องติดไปด้วยมัน MC ด้วยนะไอ้นี่คือล็อกเก่าที่ผมเก็บได้นะ ค่อนข้างแพงหรอก แต่ถ้าไปยาวๆมันไม่แพงนะถ้าไปขายคงจะแพงอยู่เหมือนกัน คือปกติใส่อย่างนี้แล้วก็ระเบิดอีกอันนึงแต่ ผมใส่นี่เพื่อให้มันได้ status ผมก็ใส่ไปก่อน สำหรับใส่ที่ผมจะพกอาวุธแค่3อย่างเดี๋ยวปืนสั้นผมจะไม่เล่นละ แต่ตอนนี้มันหากระสุนได้ง่ายๆก็ใช้ไปก่อนแล้วกันโอเค สำหรับคลิปนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปดูวิธีผม เดินเก็บของใน Green Zone จริงด้วยแต่ใน Green Zone จะมีซอมบี้ตัวใหม่ๆแนะนำให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ